สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม
ขอเชิญชวนชาวจังหวัดสงขลาและประชาชนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง เที่ยวงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ณ บริเวณสระบัวอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา โดยภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการออกร้านนาวากาชาด การจำหน่ายสลากกาชาด เพื่อหารายได้สนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ภายในงานยังคงมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยครับ เช่น กิจกรรมตลาดย้อนยุคเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนที่มาร่วมงาน ได้แต่งกายด้วยผ้าไทย ภายใต้สโลแกน ผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามโครงการส่งเสริมการใช้ผ้าไทย น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัลยา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า